สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในแว่นลงทุนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่านะครับ ปัจจัยนะครับ ที่จะทำให้เรารู้ว่าหุ้นตัวไหนมีโอกาสเป็นหุ้นเติบโตนะครับ ปัจจัยอะไรนะ ปัจจัยอะไรนะครับ ก็ปกติผมก็จะดูปัจจัยอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วมันก็เป็น basic พื้นฐานนะครับ เป็น basic พื้นฐานนะครับ ที่ทุกคนควรจะรู้นะ แต่ว่าคนเล่นหุ้นบางทีก็ เรียกว่ามองข้ามไปนะครับ คือหมายว่าตัดสินใจเร็วเกินไปนะครับอันดับแรกก็คือ เราต้องวิเคราะห์เชิงคุณภาพก่อนนะครับ โดยการดู Five Force Model นะครับ Five Force Model ก็เป็นอะไรที่ทุกคนรู้เนาะ นะครับ ของ Michael ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเอาเป็นว่า Five Force Model ก็แล้วกันเนาะ ก็คือดูว่าคู่แข่งเป็นยังไงนะ การเข้ามาของคู่แข่งนะครับ การอำนาจต่อรองกับลูกค้านะครับอำนาจต่อรองกับ ซัพพลายเออร์นะครับ การเป็นมีสินค้าทดแทนอะไรพวกนี้คือไปหาดูได้เลยนะครับ Five Force Model เนี่ยจะช่วยวิเคราะห์เป็นอย่างดีนะครับ ว่า หุ้นตัวนี้แข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ เติบโตไหมนะครับ เพราะว่าถ้าคู่แข่งเข้ามายากนะก็เติบโตได้ดีนะครับ หรือว่าถ้ามีอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์ดีนะครับ ต้นทุนก็จะลดลงได้นะครับ ถ้ามีอำนาจการต่อรองกับ ลูกค้าสูงนะ ก็คือลูกค้าอาจจะแบบ ชื่นชอบนะครับ ไม่อยากจะย้ายแบรนด์อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยก็ จะไปต่อนะ อย่างเช่น Apple อะไรเงี้ยคนก็ชอบนะครับ Apple มือถือเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่ายอดขายเนี่ยเติบโตไหมยั่งยืนแค่ไหนนะครับ ยอดขายเติบโตไหมยั่งยืนแค่ไหนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ แน่นอนที่สุดอะเป็น เขาเรียกว่า leading indicator ก็แล้วกัน ก็คือเป็น indicator แรกๆสำหรับคนที่ดูพื้นฐานนะครับสำหรับ สายกราฟ indicator ของเขาอาจจะเป็น กราฟตัดกันขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับสายพื้นฐานก็คือเราดูว่ายอดขายโตไหมนะครับ จากนั้นเราก็ต้องดูว่ายั่งยืนแค่ไหนนะครับ โตแล้วยั่งยืนไหมนะครับ โตแล้วยั่งยืนไหมนะนี่คือสิ่งที่สายพื้นฐานดูนะครับ ตามมาก็คือต้นทุนลดลงไหมนะครับ ต้นทุนลดลงไหมนะ ลดลงก็จะมีแบบลดลงแบบชั่วคราวกับลดลงแบบถาวรนะครับ ไม่ใช่ลดลงแบบถาวร ลดลงแบบเรื่อยๆนะครับ ก็คือ แบบบางคนบอกมีเหรอกิจการที่ต้นทุนลดลงเรื่อยๆ มีนะครับ ก็อย่างเช่น โตโยต้าเขาก็ไปบีบซัพพลายเออร์เขาให้ลดต้นทุนลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ก็อาจจะทำได้ในระยะหนึ่งนะครับ ต้นทุนลดลงชั่วคราว อย่างเช่นเขาไปปรับพวกสายการผลิตใหม่อะไรเงี้ย มันก็เป็นแค่ครั้งเดียวอะเนาะนะครับ ดังนั้นต้นทุนก็จะอยู่ หรือว่าต้นทุนโต อาจจะไม่ลดก็ได้โต แต่ว่าโตช้ากว่ายอดขายอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ ก็ในความหมายของต้นทุนลดลงนะ ต่อมาคือกำไรขั้นต้นต้องโตนะครับ ต้องโตนะครับ แบบไม่ใช่ชั่วคราวนะ ก็คือหมายความว่าโตแล้วก็โตเลยอ่ะนะ แล้วถ้ายิ่งโตไปเรื่อยๆก็ยิ่งดีนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องสังเกตเอานะครับ จากนั้นก็คือเรามาดูว่าราคาหุ้นนะครับ ยังไม่ไปไหนนะ ถ้าราคาหุ้นยังไม่ไปไหน เท่ากับเราเห็นก่อนใครนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้คนเล่นหุ้นเก่งนะครับ เห็นเร็ว นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ สิ่งที่โอกาสที่จะทำให้หุ้นเติบโตนะครับ ก็ถ้าพอดีผมมีคอร์สเรียนนะครับ ความลับของหุ้นเติบโตนะ ถ้าสนใจก็มาลงเรียนได้นะครับ รายละเอียด อยู่ใต้ลิงก์ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าอาจจะ สมัครเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมาชิกช่อง YouTube ของนายแว่นก็ได้นะครับ ก็จะมีเลี้ยงกาแฟแก้วเล็กแก้วใหญ่อะไรเงี้ยนะ ก็จะมีข้อมูลที่ Exclusive ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าไม่มีจำเป็นต้องสมัครก็ไม่เป็นไรนะครับ คือแบบหมายว่าสมัครเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับ ทางทีมงานได้ทำคลิป กันต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุน สวัสดีครับ